สวัสดียามเย็นเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับ มาชมขบวนรถนำเที่ยวนะครับขบวนที่ 946 เป็นขบวนรถ Royal Blossom นะ ต้นทางจากสะพานแควใหญ่ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง ก็มาเข้าจอดในชานชาลาที่ 3 นะครับผม ทำขบวนโดยรถจักรอัลสตอมเครื่อง MTU หมายเลขนะครับ 4136ก็ขออนุญาตเปลี่ยนมุมนิดนึงนะทีแรกเข้าใจว่าขบวนรถเนี่ยจะจอดชานชาลาที่ 2ก็เลยไปถ่ายฝั่งนู้นเนาะ <laughs> รถดันมาเข้าชาน3ซะอย่างนั้น ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับลงที่ชุมทางบางซื่อเยอะเลยนะ นี่ เป็นริ้วขบวนที่สวยงามนะครับ Royal Blossom ก็ไปเที่ยวที่กาญจนบุรีนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 20 กันยายน 2568 ตอนนี้ก็เป็นเวลา 18:10 น.นะที่ชุมทางบางซื่อ เดี๋ยวเมื่อขบวนรถออกจากชุมทางบางซื่อนะครับก็จะไปจอดที่สถานีสามเสนแล้วก็ หัวลำโพงนะครับเป็นปลายทาง ขบวนรถนะครับกำลังออกจากสถานีชุมทางบางซื่อ ตู้แรกนะครับก็เป็นตู้เสบียงนะครับหรือตู้กาแฟเนาะ แล้วก็ตามมาด้วย ตู้โดยสารที่เป็นแบบปกตินะฮะ ก็จะปิดท้ายด้วยนี่นะครับเป็นกรุ๊ปคาร์เนาะ แล้วก็รถปั่นไฟ ด้านบนนะครับมีรถไฟฟ้าสายสีแดงจอดอยู่ ขบวนรถนะครับก็กำลังจะข้าม สะพานข้ามคลองบางซื่อนะครับแล้วก็คลองประปานะหรือสะพานดำ โอเคนะครับก็เล็กๆน้อยๆนะครับในยามเย็นขบวนรถนำเที่ยว Royal Blossom ขบวนที่ 946 นะครับ สะพานแควใหญ่กรุงเทพ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ